สวัสดีครับทุกท่านเจอกันเช่นเดิมครับกับผมโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับ ร้านที่ขายแต่รถสวยราคาถูกนะครับแล้วก็บริการถึงที่ นะครับจับเจ้าคันนี้นะครับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Plus นะครับคันนี้เป็นตัวท็อปปี สองพันสิบแปด นะครับไมล์เพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน โล เท่านั้นเองนะครับรับรองว่าซื้อไปใช้งานแบบชิลๆสบายๆครับ รถสวยราคาถูกนะครับต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ by เซลโยเท่านั้นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมคันนี้กันครับว่าสวยงามแค่ไหนสวยงามเพียงใดนะครับใครที่หาอยู่นะครับอยากได้รถแบบอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันสไตล์สปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับต้องบอกว่าไม่ควรพลาดกับ Mazda สอง คันนี้เลยทีเดียวนะครับที่สำคัญคือได้ตัวท็อปไปด้วยนะนะครับตัวท็อปไปด้วยนะครับ อ่าต้องอย่างที่บอกนะครับว่าอ่าเดิมๆแทบจะทั้งหมดเลยนะครับคันนี้นะฮะ เดิมๆหมดนะครับเป็นรุ่นแฮชแบ็กห้าประตูนะครับผมเป็นรุ่นแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ นะฮะใครที่หาอยู่นะครับห้าประตูแบบนี้ สวยๆแบบนี้สีขาวด้วยนะครับ ไม่ผิดหวังเลยทีเดียวนะครับกับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sky Active ครับผม นะฮะ นี่คือสภาพโดยรวมนะครับนะฮะ นะครับคันนี้ไม่มีเก็บสีไม่มีเก็บงานนะครับเดิมๆหมดทุกอย่างนะครับก็ก่อนออกไปนะครับร่องรอยอย่างนี้เดี๋ยวเราขัดสีให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยขัดเคลือบให้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะคันนี้มาด้วยนะครับล้อแม็กนะครับของมันเลยนะครับผมสีดำนะฮะ นะขอบสิบห้านะครับล้อแม็กสีดำนะฮะต้องบอกว่าแม็กนี่ไม่มีรอยเลยนะครับสวยมากๆเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะ ต้องบอกว่ารถสวยๆสไตล์แบบนี้นะครับสวยมากๆนะครับก็รุ่นนี้นะเป็นตัวท็อปนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าตัดด้วยสีแบบแดงเข้มๆนะครับข้างๆนะฮะนี่เป็นตัวท็อปนะครับตัดด้วยสีแดงเข้มๆแบบนี้นะครับ นะครับส่วนภายในนะครับก็เป็น ตัวท็อปเรียกเป็นเบาะหนังนะครับก็ตัดด้วยกำมะหยี่นะครับตัดด้วยกำมะหยี่นะครับเบาะหนังสีดำนะครับตัดด้วยกำมะหยี่นะครับก็เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวท็อปของเขาเลยนะครับ <laughs> เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับต้องบอกว่าใช้งานน้อยมากๆรู้ได้ยังไงครับนี่ฮะเราดูตรงที่พนักพิงคนนั่งต่างๆนะครับก็คือมันยังไม่ลอกไม่อะไรเลยนะครับใช้งานน้อยมากๆนะครับผมกุญแจก็เป็นแบบนะฮะรีโมทนะครับกุญแจแบบไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องเสียบนะครับอ่านะครับว่าเป็นหนังนะฮะสีเลือดหมูนะครับตัดขอบนะก็บ่งบอกถึงความ